สวัสดีครับ เจอกับคุณเปรมครับ เจ้าของรถ Revo ฮะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงครับ สองจุดสี่ นะฮะ สี่ประตูยกสูงเอามากดต่ำหน่อยนี่เอามากดต่ำหน่อยนะครับ วันนี้ remap ได้แล้วครับ Revo ฮะเปรมอยู่โซนบางปะกงฉะเชิงเทราก็บอกพี่แบงค์ทำได้แล้วจัดเลยนะครับ ตัวยกสูงครับ หกเกียร์ตัวยกสูงครับ สองจุดสี่ ครับ นี่ฮะ หล่อๆตามสไตล์ Revo เลย มาดูกันครับว่าปลดอะไรไปบ้างแล้วก็คันเร่งตึงไหม อาการรถมันเป็นยังไง สับระเบิดได้หรือเปล่า สติกเกอร์ Power X ได้ไปด้วยฮะ คันนี้พิเศษครับ ได้สติกเกอร์ Power X ด้วย สวัสดีครับคุณเปรม
นะครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
เอาวิ่งวิ่งดีครับ
มันไหม
มันดีครับ
ตัดดังนะ
ครับผม
อ้าวลองบิดกุญแจไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ สตาร์ทเลย นี่ปลดคลัตช์ให้ด้วย ปลดคลัตช์ให้ด้วยนะครับ สี่ประตูครับแม่นี่สี่ประตูครับ นี่ครับ Revo ฮะ Hilux Revo ครับ remap ได้แล้ว ฟังเสียงเบิ้ลตัด ฟัง เอ่อดูควันกันนะครับ ตอนวิ่งจะเป็นยังไงครับคุณเปรมเบิ้ล อ่าอ่า เดียวเลยเบิ้ล ท่อเป็นท่อหน้าเพลานะท่อเป็นท่อหน้าเพลาว่ามันจะลั่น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 หน่อยมันจะลั่นลั่นหน่อยเดี๋ยวลองวิ่งกันดูครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป นี่นะครับสับระเบิดเก่งจริงๆนะครับตัวยกสูงฮะ ไปคิ้วเลยนะครับบูทอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปอนด์นะสำหรับตัวยกสูงนะครับตัวนี้ Prerunner นะฮะ Revo remap ได้แล้ว ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับหรือถ้าไม่ชอบ remap นะครับใส่กล่องก็ได้ ใส่กล่องราคา เก้าพันห้าร้อย ฮะเอ่อ อี ซี Shop Ultra Boost เอ ไอ ฮะอัจฉริยะครับทำได้เหมือนกันนะครับปิดเปิดควันได้นะครับ remap สวยๆครับมาได้เลยครับ Power X ครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ มาแล้วกลับมาแล้วพ่อรูปหล่อ นะครับ ขอบคุณจากใจครับมาจากบางปะกงครับ Revo remap ได้แล้วครับ